ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณไอซ์แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะพี่บวยจะปีใหม่แล้วค่ะ
ครับ
เนี่ยกำลังดูว่าตลาดวันนี้เงียบเหงามากเลยค่ะพี่บวย ตลาดมันจะสามารถวิ่งไปถึง 1,430 หรือ TFEX ไปไกลกว่านี้ได้ไหมคะ
ครับสำหรับ ตัวของทิศทางตลาดหุ้นบ้านเรานะครับก็ เราก็มองว่ายืน 1,400 ได้แหละนะครับเพียงแต่ว่าการจะกระเถิบขึ้นไปเนี่ย อาจจะไม่ได้หวือหวามากนักนะครับ ก็ มองโซนถัดไปเนี่ยก็แถวๆ 1,420 ก่อนนะครับแล้วก็ตัวของSET50
ค่ะ
เองเนี่ยนะครับก็ มองนะครับ high เดิมของช่วงรอบที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 885 จุด ตรงนี้เป็นจุดที่มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปทดสอบได้ นะครับ ลุ้นใน 2 วันทำการสุดท้ายเนี่ยก็ยังพอมีหวังนะไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับแต่ว่า volume ที่มันบางมากๆเนี่ยนะครับอย่างวันนี้
อืม
4:15 น.เนี่ย นะครับ volume ตลาดหุ้นเนี่ยเทรดไป 27,000 ล้าน ถือว่าน้อยมากนะครับแล้วว่าถ้าคิดเฉพาะ
ค่ะ
SET50 เนี่ยนะครับ volume เทรดไปแค่ แถวๆ 18,000 ล้านนะครับ
อืม
ก็ซบเซาไปตามวันหยุดยาวของตลาดหุ้นต่างประเทศแหละนะฝรั่งเขาก็เริ่มหยุดกันแล้ว
ค่ะ
นะครับเราจะเห็นว่า
อืม
volume การซื้อขาย ยอดเน็ตของฝรั่งเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ซื้อขายแค่หลักร้อย ล้านบาทเองนะครับแต่ว่า TFEX ก็ยังดุนะยัง
อืม
มี กลับมา long 15,000 กว่าสัญญานะครับแต่ก็ยังเป็น long สลับ short ซึ่งผมคาดว่าในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าตัวเลขไม่เกิน 20,000 สัญญานะ ถ้าแค่หลักหมื่นหรือต่ำกว่าหมื่นเนี่ยอาจจะเป็นการตัวเลขที่มีการ
ค่ะ
roll over นะครับอาจจะไม่ได้มีนัยยะต่อทิศทางราคา
อืม
SET50 Future สักเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าถามนะกลยุทธ์
อืม
S50 Series Z23 หรือว่าเป็น Series S24 เนี่ยซีรีส์เดือนมีนาปีหน้าเนี่ยก็ยังมองว่า เป็นฝั่ง trading ฝั่ง long อยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามองเป้าระยะสั้นเนี่ยที่ 885 นะครับแล้วก็มองแนวรับเนี่ย
ค่ะ
870 เนี่ยผมว่าน่าจะเอาอยู่
ค่ะ เบ้า 885นะคะ
นะครับ
แล้วก็870เนอะจะเป็นซีรีส์ H อันนี้เป็นของซีรีส์ H ใช่ไหมคะ S50 H24 เนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่872นะคะซีรีส์
ครับ
H นะ
ครับแล้วก็อิงยอดสะสมของต่างชาตินะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาเนี่ยมี
ค่ะ
net long อยู่ประมาณ 20,000 สัญญา ซึ่งอันเนี้ยมันจะส่งผลบวกต่อในช่วง
ค่ะ อืม
ช่วง 10 วันทำการสุดท้ายก่อนที่ฟิวเจอร์จะหมดอายุ ซึ่งทางกรุงไทย
อืม
เอ็กซ์สปริงเนี่ยเราก็แนะนำฝั่ง long มาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนแล้ว
อืม
เพียงแต่ว่ามันขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
ต้องถือ อึดถือทนหน่อยนึงนะครับ แต่ว่า
อืม
สำหรับนักลงทุนที่ต้องการจะถือข้ามปีเนี่ยผมว่าถือ long ข้ามปีได้ ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลมากนักนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะถือข้ามปีนะ แนะนำ roll over ตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าส่วนต่างค่า spread นะครับ ระหว่างซีรีส์ H24 กับ Z23 เนี่ย ตัว ซีรีส์ Z เนี่ยมันอยู่สูงกว่าถึง 5-6 จุดเนี่ย ถ้าตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เรา roll over เนี่ย เราจะได้ต้นทุนที่ต่ำลง นะครับสำหรับฝั่ง
อืม
long นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดฝั่ง
อืม
short เนี่ย แนะนำอย่าเพิ่งรีบ roll over รออีกสักวัน2วัน รอดูส่วนต่างตรงนี้มันแคบเข้ามาก่อนนะครับ รอมันเข้าใกล้กันมากกว่านี้ก่อนนะครับ
โอเคอะฝั่ง long นะคะสามารถถือข้ามปี roll over ได้เลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่ง short อาจจะต้องรออีกนิดหนึ่งนะคะ
ครับ ใช่ครับ
โอเครออีกนิดนะคะอะแต่ก็ยังถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่ใช่ไหมคะต้นปีหน้าค่ะพี่บ๊วยว่ามุมมองยังมีการขยับขึ้นได้อีกถูกไหมคะ
ครับ เราก็มีการเก็บข้อมูลสถิตินะในช่วงจริงๆแล้วในช่วง 5 วันทำการสุดท้ายของปีธันวาคมนะครับ ของเดือนธันวาคมเนี่ยกับช่วง 5 วันทำการแรกของเดือนมกราเนี่ย ตัว Safety Future เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนเป็นบวกมากกว่าลบ นะครับ ก็ให้เป็นแนวทางไว้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ต้องยึดเรื่องของวินัยแหละนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละปีก็อาจจะมี การเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันได้ นะครับ
ค่ะโอเค
ครับ
อะ
ก็มอง
ติดตามกันได้เลย
โซนต้านแรกเนี่ย
<laughs>
885 ก่อน ถ้าผ่านได้เนี่ย แนวจิตวิทยาที่ 900 ผมว่ามันก็ ไปได้ไม่ไกลนะครับ เพราะว่าดูกราฟตัวหลักๆเนี่ย ตัว AOT ก็เริ่มทรงตัวแถวๆ 60 ได้แล้ว
ค่ะ
ครับตัวของ
อืม
BDMS เริ่มเกิดสัญญาณซื้อแล้ว อันนี้เลือกแต่ตัว ดูตัวหุ้นนะครับที่มีขนาดใหญ่นะ อย่างตัว SCC เนี่ยก็ทะลุผ่าน
ค่ะ
300 บาทขึ้นมาได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
แบงก์ก็เริ่มที่จะกลับมาเขียวๆให้เห็นแล้วนะครับ อันนี้ก็ดูเป็นสัญญาณที่ดีแหละว่าน่าจะมีลุ้นด้านบวก
ค่ะ อืมนะเรียกว่าตัวใหญ่ๆตอนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณที่พุ่งทะลุขึ้นมาท้ายปลายปีอยู่นะคะพี่บ๊วย
ใช่ครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวของ Delta เองนะครับ
ค่ะ
มีแกปเปิดไว้เนี่ยตรง 97 ถึง 102 บาท แถวๆนั้นนะ ก็ตอนนี้ก็ค่อยๆบวกมาทีละนิดทีละนิดนะ
อืม
มีโอกาสขึ้นไปปิดแกป ถ้าปิดแกปตรงนั้นได้เนี่ย ก็จะ ส่งผลบวกต่อ Safety เช่นเดียวกันนะ
อืม
เพราะว่าปีหน้าเขายังอยู่นะ
อืม
มีการนะครับประกาศรายชื่อ
ค่ะ
Safety สำหรับครึ่งปีแรกของปีหน้ามาแล้ว เดลต้ายังอยู่ในการคำนวณนะครับ หลายคนอยากให้ออกนะ เพราะว่า โอ้ทำให้เทรดยากนะครับ
<laughs>
ตอนนี้โปรแกรมเทรดหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็พอเจอเดลต้าเข้าไปอยู่ในสมการในปีนี้ก็มีขาดทุนกันเยอะเหมือนกัน นะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้ เพราะว่าเดลต้าเนี่ยมันไปเพิ่ม ค่า volatility มันทำให้ความผันผวน มากขึ้นนะครับ คนที่เป็นสายเทรนด์ต่าง ๆ เนี่ยพอเวลาเทรดแล้วเนี่ยพอมีการเปลี่ยนทิศทางกระทันหันในช่วงระหว่างวันจาก Impact จากตัวเดลต้านะ มันก็กระทบต่อตัวของ
อา
performance พอร์ตการลงทุนนะครับ
อ๋อโอเคก็เรียกว่ามีน้ำหนักมี weight ในการที่กระทบต่อความผันผวนของตลาดค่อนข้างเยอะอยู่ใช่ไหมคะตัวเดลต้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ปีหน้ายังอยู่
อืม
นะครับ แต่ก็มองไปในทางบวกมากกว่านะครับ
<laughs>
อาจจะเล่นไปแถวๆ100ได้อีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะ อ๋อไม่แน่ใจว่าทางบวกบางคนก็จะบอกว่าอุ๊ยเดลต้าอยู่ดีนะบางคนก็จะบอกอุ๊ยเดลต้าอยู่แล้วเดี๋ยวผันผวนแรงหรือเปล่าก็ต้องติดตามดูต่อไปดีๆเนาะ
ครับ
ค่ะพี่บวยแล้วมีหุ้นตัวไหนบ้างคะวันนี้มีหุ้นฝั่ง short ฝั่ง long มาฝากเราบ้างไหมคะ
ครับ ตัวฝั่ง long นะ เมื่อกี้พูดถึงเดลต้าก็มองเป็น trading สั้น ๆนะครับ
ค่ะ
ก็มองว่าเดลต้าเนี่ยมีโอกาสไปทดสอบ 97 ก่อนนะครับ ถ้า 97 ได้ก็จะ ขึ้นทยอยปิด gap ไปถึง 102 นะครับ แต่ก็ตัวนี้สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้นะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้ง stop loss ด้วยถ้าหลุดต่ำกว่า 90 บาท
ค่ะ
นะครับ
อืมโอเคเดลต้านะฝั่ง long ตัวแรกค่ะ
ครับ แล้วก็ อีกตัวนะครับ เป็นตัว Land and House นะครับ
L
ในช่วงสั้นเนี่ย Land and House นี่ก็ดู มีการกลับตัวนะครับ ในรูปแบบ rounding bottom เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยืน
ค่ะ LH
8 บาทได้แล้ว มีโอกาส
ค่ะ
นะครับ ปรับตัวฟื้นขึ้นไปโซนแถวๆ 8.4 8.5 เนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำ trading ฝั่ง long ครับ
โอเคจะมีตัวเดลต้าแล้วก็ตัว LH นะคะสองตัวนะที่เป็นฝั่งรองจากพี่บ๊วยนะคะฝั่ง
ใช่ครับ
short ค่ะพี่บ๊วย
ฝั่ง short ยังไม่มีนะครับ
<laughs> โอ้ย
ฝากแต่ฝั่งซื้อไว้ก่อน ครับ
โหยรอบนี้เลิศ <laughs> มีฝั่ง
ครับ
long เลยนะฝั่ง long อย่างเดียวเลยนะคะเดลต้ากับ LH นะคะโอเคออขอแนวโน้มในส่วนของตัวทองนิดนึงค่ะพี่บ๊วย
ครับ ในส่วนของ ทิศทางราคาทองนะครับ คือตอนนี้ยืนเหนือ 2,060 เหรียญได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์กำลังอ่อนค่าต่อเนื่อง ถ้าเราดู Dollar Index นะครับ ขยับลงมาใกล้ๆ 101.5 แล้ว ซึ่งก็ถือว่าต่ำสุดในรอบหลายเดือนนะ
อืม
ก็
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ช่วยหนุนทองให้ทรงตัวในระดับสูงต่อไปได้ นะครับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลักๆในช่วงท้ายสัปดาห์ก็มองว่าเป็นตัวที่ไม่ได้มีผลต่อ
อืม
ทิศทางราคาทองมากแล้วนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยที่หนุนเนี่ยก็คงยังเป็นเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ยลงในปีหน้านะครับก็ถือว่ายังเป็นสาเหตุหลักที่จะช่วยหนุนทำให้มีเม็ดเงินไหลเข้ามาพักในตลาดทองเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็รายงานจากนะ
อืม
World Gold Council นะครับสภาทองโลกเนี่ยเขาก็ระบุว่าธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเป็นผู้ซื้อสุทธิในช่วงไตรมาสแรกถึงไตรมาส 3 ปีนี้ นะครับ demand ตรงนี้ยังแข็งแกร่ง นะครับก็หลักๆเนี่ยก็ยังเป็นจีนนะโปแลนด์ก็ซื้อเยอะนะครับจีนนี่ก็ซื้อ เกือบ 200 ตันนะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่
อืม
ดีเหมือนกันนะครับเห็นได้ว่าทองคำเนี่ย ลงทีไรก็ยังมีแรงรับตลอดนะครับในทิศทางของราคาทอง
ค่ะ
spot ก็ ยังไงมองแนวต้านนะแนวต้านย่อยก็ 2,075 แล้วก็ 2,100 ส่วนจุดสูงสุดเดิมที่ทำเอาไว้เนี่ยคือ 2,144 เหรียญจำตัวเลขนี้
ค่ะ
นะครับ ก็
ยอดเก่า
มองว่ามีโมเมนตัมบวกอยู่นะครับคุณนายแล้วก็
ค่ะ
ในส่วนของ แนวรับเนี่ยขอให้อย่างน้อยนะยืนแถวแถวโซน 2040 2050 ได้ ถือว่าเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับก็ดูเป็นแนวรับไป
โอเคทองชัดเจนนะคะกรอบทองนะจากพี่บ๊วยค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะอ่ะขอในส่วนของตัวค่าเงินอีกนิดนึงค่ะพี่บ๊วย
ครับ ถ้าเงินบาทมองแกว่งในกรอบนะกรอบล่างเนี่ยแถวๆบริเวณ
ค่ะ
34.5 นะครับกรอบบนก็ให้ไว้ 35 เล่นอยู่ในกรอบนี้แต่ว่าจริงๆเนี่ยช่วงปลายปีน่าจะไม่ได้เคลื่อนไหวหวือหวามากแล้วนะครับก็แนะนำ Wait and see ไปก่อน ครับ
ค่ะอืมโอเคก็ช่วงปลายปีส่วนใหญ่จะนิ่งๆเนาะพี่บ๊วยเนาะค่าเงิน
ครับ
อืมโอเคค่ะอ่ะพี่บ๊วยเดี๋ยว ให้ฝากอะไรถึงนักลงทุนกันสักนิดนึงค่ะจะปีใหม่แล้ว
ครับก็ฝากคำอวยพรสั้นๆนะครับ ให้แฟนรายการ Business Line and Life ทุกท่านเลยนะครับปีใหม่นี้ขอให้ สุขีสุขขังโชคลาภปังๆเข้าพอร์ตนักลงทุน
เย้ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่บ๊วย <laughs> ขอบคุณนะคะพี่บ๊วยมีความสุขมากๆเช่นกันนะคะ
ครับขอให้มีความสุขมากๆเช่นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยชอบคำอวยพรมากเลยสุขีสุขขังนะคะปังๆกันทุกคนเลยนะก็ขอบคุณพี่บวยด้วยนะคะโอเคอ่ะใครที่เป็นสาย TFEX หรือว่าสาย future นะคะต้องติดตามพี่บวยเลยนะเพราะว่าพี่บวยเนี่ยจะเป็นสาย TFEX future ต่างๆเลยหุ้นที่เป็นสาย long จากพี่บวยนะคะฝั่งขาขึ้นนะมี2ตัวนะคะนั่นก็คือตัว Delta แล้วก็ตัว LH นั่นเองค่ะสำหรับใครที่ดู TFEX อยู่พี่บวยแนะนำบอกว่าถ้าคนถือ long อยู่สามารถ roll over ได้เลยนะถือข้ามปีกันได้เลยนะคะเพราะว่าต้นทุนก็จะได้ต่ำหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าใครถือฝั่ง short อาจจะต้องรออีกนิดหนึ่งนั่นเองนะคะทองกรอบ